เมนูอาหารเที่ยงวันนี้ อันนี้ซุปเห็ดบดพี่น้อง อันนี้ต้มไก่บ้าน
สุด แซ่บแซ่บ
อันนี้ส้มตำขนมจีนนะจ๊ะ อือหือ
เอามา
มามาพี่น้องจ๋ามากินนำกันพี่น้อง
เขายังคือไปเสื่องมันค่ะ
เมนูอาหารเที่ยงของทีมงานเกี่ยวข้าวนะจ๊ะวันนี้
ฮะเดี๋ยว
กินจนสิอิ่มมาละ อืมผู้มาก่อนกินก่อน
เจ้าพวก
มาหลังกินนำหลังกินถ่า
ที่มันเอา
ไปมา
สบายดีนะจ้า ไปมาลังกินน้ำลังมาก่อนกินก่อนจ้า หิวนะตอนนี้
เกี่ยวข้าวบักหลายคนเหลือแค่นี้
ตอนในขณะนี้
ที่เหลือเขาลงห้วยหมดแล้ว เขาไปหากินป่า
งานป่าจ้า
เกี่ยวข้าวแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ปีนี้เจอกันปีหน้านะจ๊ะ
ให้น้ำมาเดิม
สวัสดีรอบบ่าย ตอนนี้บ่แม่นกินข้าวเที่ยงนี่พี่น้อง บ่ายโมงแล้ว
ป้าถูกมีแหง
ขึ้นมาจากไฮ่นาน่ะเที่ยงเนาะ
มีห้างเหรอ ตัวนี้ฮะ
ต้มไก่เพิ่ม
หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วฮักกะย่างขึ้นมายังบ่ทันวิทย์ไฮ่นาเพอฝน
น่าเจอ
สาดสาดมา
มีคน
อืม ดีแต่บ่แห้ง แต่มันหยุดไปแล้ว ตอนนี้ก็ยังมืดฝนอยู่เด้
ท่านบอกมารอบสอง
มาผัดมาคั่วไก่ เตรียมต้มไก่กับข้าวบ่ได้เตรียมไว้ ก็เลยกินนั่นกว่าสิได้กินกันจนว่าบ่าย
เขาจะกินเขาว่าเขาจะห้ามมาแกะมันสวยเขายาก
หน่อไม้ผัดกว่าสิต้มอีก
หาบนอย่างเห็นไหมล่ะ เห็นไหม
มันคือใหญ่กว่าหมูเนาะ
จนกินแตงโมสิเบิดลูกหนึ่งแล้ว
หิวค่ะ
พอดีแล้วมันจังแซ่บมันหิว
เชิญจานแตงโมอีก
ป้าชดหอน
ตอนแรกนะว่า รอบบ่ายลงหน้าเจแหล่
ก็เลยไม่ลง
ก็เลยเปลี่ยนใจ
พรุ่งนี้
มื้ออื่นฝนตกได้ค่อยว่า <laughs>
จกกระเกี้ยวอ่ะ
เกี่ยวก้อนหมูแล้วลังว่ะ
เบิ้ลมาเมื่อเนาะฝนตกกันยังพาตัดอ่าอ่าตกไปตกมาบ่เจ้าเชื่อ
บ่ คันใจสิเกี่ยวแล้วบ่ได้สนเด้ บ่เห็นบ่ลุงเลิน
เขาเล่นหนาทีเดียว
เออ เกี่ยวอันเข้าแข้งผลเสยฝนก็ตกแซดแซด
มันกระเทินได้เกี่ยวอ่ะเนาะ
เนาะ คันสิไปถ่ามันก็จักสิไป
ไปถ่ายอย่าง
บัดนี้ทาบ่ได้บัดนี้ลงก็ลงลงนั่น
ถ่าตอนใดแหละ ของฝนก็แต่ละมื้อมันก็เป็นจั่งซี้
มันตกตลอดเนาะ
ก็บ่ได้ตกแต่บ้านบ่มีดอกพี่น้อง ตกทุกพื้นที่ เขาเจ้าว่าอยู่แถวประเทศไทยหลายเขตหลายจังหวัดก็ตก แม้กระทั่งกรุงเทพมหานคร เออ
บ้าบนในเหืออยู่
เป็นสถานที่ที่บ่เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ยังตก อยู่บ้านนอกเฮานี่ตกก็ยังบ่ปานใดเดะ แต่ว่าอยู่ในเมืองนี่เขาเจ้าทำมาหากินแบบ ค้าขายหรือว่าตะลงตลาดจั่งซี้น่ะ เนาะ คันฝนตกแล้วคือจบเลย ของที่ทำคือไม่ได้ขายนะจ๊ะ
ป้าดหอนหอน
มันเอาฝนนี่แหละค่อยว่า
คนง่ายดีเลย
มันเอาเฮ็ด
มือพ่อยังทำแม่ยากอยู่
เดี๋ยวรอเบิ่งนี่ล่ะ สถานการณ์จะเป็นยังไง
อ่ะเห็ดปวกบ่
เอาให้ปวดออก
เอ้าเฮ็ดได้นี่เฮ็ดออก
อ้าวโอ้ยเยอะมาก
ไปของคอนเลย
ต้มไก่ร้อนๆนะจ๊ะ
แซ่บบ่สบุน
เป็นระบบปาก
ที่เราบ่ปากบ่แม่นหยังเลยเราหิวข้าว
อืมน้ำพริกเผา หาค่ะสดผ่านแซ่บ
ยัง
ต้มไก่หนึ่งตัว
ขนมบะจงอะไร
สามีเจแหล่กับพ่อน้องเหมยลงไป
คนป่าห่วย แห่ห่วย
ลงไปหว่านแหตึกป่าอยู่ห้วย
ขนาดตายแล้วเลย ยังแรง
บ่แม่นแหละ หิวข้าวจนมือสั่น จนบ่มีแฮง จนบ่มีแฮงปั้นข้าว
กันลงสวยก็แห้ง
แล้ว
ยังก็รู้แซ่บแซ่บ
มันคำแล้ว
หยัดใช่หยัดใช่
ตอนนี้มันสิสองโมงแล้วบ่
หนึ่งจอน
สดน้ำตำกล้วย
บ่ายโมงครึ่ง
ผักสมุนแล้วกินข้าวจำกล้วยแซ่บ
ไข่กระปุกละ มันคืองัว
ทีมงานสาวันก็จักได้หยังกินเด้ เขาลุงเลินยายมา อาหารบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
มื้ออื่นน่ะพ้นห้ามเขาเจ้าไม่เท่ากันเจ้าตะเกียวนะ
คันห้ามเข้ากูเข้ามึงก็ห้ามคือกันแล้วสิวะ <laughs>
ห้ามของเฮากับเฮาอีกมื้อเฮาก็วิทย์
ห้ามเลยนะ
บ่ดอกคันมันเปิดโอกาสแบบว่าเออมื้ออื่นฝนบ่ตกจั่งซี้มันก็สิพอได้รื้ออยู่เดะมื้ออื่นเนี่ย
จับมือสองมือ
อืม
มันจะตัดเกียร์แล้ว
มือกับบัวแห้งมืออื่นนะครับบัว
ตกกระตุก
เขาเขาสิไปลาดอายุหวยคุมเลยพูดนะคะ
มันมือ
โอ้ยไปละในโต้งอ่ะ
โอ้โต่งเฮายังบ่ทันฮื้อ
โต้งบริยูคำมาแห้งมันไล่ลัด
ตายเลย
ไก่ ไล่ลัดคัน
ไก่อ่อนเนาะ
อืมไก่พอดีแซ่บ
บ่คือไก่เผา
ไก่ปูนม
ยังจะออก
เฮ้ยสวัสดีพนักงาน
ไปเดี๋ยวบกินข้าวเที่ยง
ต้มไก่
เอาบวง
ไก่เป็ด
ไก่ปิ้ง
ส่วนมากก็บ่ค่อยได้
นั่นเด้บริอยากชดแจ้ว
กินปลานอกเป็ดไก่กัน
บ่ค่อยได้กินเดะ อันเวลาคนงานมาเรือน ถ้าต้มไก่เขาเจ้าก็
เขาก็บ่คิดอยากเนาะ
เขาก็บ่ได้กินเดะมันเหลือ ต้มแต่ละเทื่อแกงแต่ละเทื่อเหลือ
กิน
เนาะ ส่วนใหญ่ก็ตำบักหุ่งจั่งซี้น่ะ
เอาง่าย เขาบริหนัก
ตำบักหุ่งคู่คาบ
กินอาหารที่แบบง่ายง่าย ตำบักหุ่งแทบว่าทุกมื้อเลยเดะ แต่เขาเจ้าก็กินดี
ตอนมาทำตอนมันนะ
ถ้าเป็นพวกเนื้อพวกหมูพวกไก่เนี่ย เขาเจ้าก็บ่ค่อยได้กินเดะ
เฮ็ดชูกินกัน เรือ
เหลือ กินยามใดก็เหลือ หมูก็เหลือ
สองคน
หมูก็นอกจากทอดกินกับตำบักหุ่งจั่งซี้
บ้านเขามีไก่มีสนาม
อืม
โอ้เขา
ไก่กิน
สิอึดไก่ ฟังไว้เนาะ
เขาป่า
แซ่บเดี๋ยวจับมือหุงกันละ
เขาดำไหดำหน้าเขาก็กินเป็ดกินไก่กูมื้อนะเนาะมันบ่อยาก
ก็ถือกินยังไง
เขาเจ้าอยู่ตามธรรมชาติตามป่า
อืม
ยังยังอยู่เด้อันต้มไก่อะ บ่เอาน้ำมาเทอีก
ตัวขาวโอเค
เนาะเนาะมันไปอืม
สดน้ำร้อนๆนะจ๊ะ
หนักหอนตอนก็หอน
เนื้อย่อยจนว่าเอาให้มา ให้มาเจ็ด
จอมหัวขาว เจาะหัวก่อน
จู
แต่ว่าไก่ยามนี้มันมันเด้พี่น้อง
แซ่บมันนัว
ข้าวไหม้ปลามัน
เออฮะ
ปูปลา
กินจนเป็นตัวยังหอมโพดอยู่
อืม พอดีชด
ไม่ใช่มีคนต้องไปส่องมืออีกบ่
อืม
แต่ว่าไปเนาะ
เมื่อวานลุงเลิศแล้วลงรอบเที่ยงได้เลยปลาค่อตัวบักใหญ่ส่ำแขนนี่ กับซุ่มปลาค่อน้อยเนี่ย
คอใหญ่เพิ่มตัวใหญ่เนาะ
เราอัดไปแล้วให้มันก็จะมันมีทางบืนแล้ว เราอัดพายแล้ว
อิหยัง ลงโต่งนะ
น้ำบริไลแหละ พอไปมันคือ
เราปิดไว้แล้วแล้วอะ
อืม
ในทางพายเราปิดไว้เบิดแล้ว
ละอัดละ
น้ำมันเลยบ่ไหล
คันป่ามันออกมันก็สิไปอยู่ในนาเลยเนาะ
อืม ตำหุ่งก็แซ่บ ต้มไก่ก็แซ่บ
มันถ่ายอีกจักชั่วโมงหนึ่งให้แซ่บ
สั่นย่อยๆพอได้กินข้าวนะเมื่อยแล้วหิวข้าว กินก็เพื่อกิน
สิท่าบ่เจแล้วแตงโมก็สิเบิดลูกหนึ่งแล้ว ขนมก็เบิดถุงหนึ่งแล้ว
เมียก็กินก่อนนะพวกเราสองคน
อืม ระหว่างนั่งรออันต้มไก่
เห็นหมักแปะมันแซ่บนะ
ที่เห็นซ้ำนี่พี่น้อง
ต้มเห็ดบด
เข้าป่าส่วนหนึ่งจ้ะ โอ้เข้าป่าลงน้ำลงน้ำ
ลงน้ำ
เนี่ย
ส่วนป่า
เอาเฮากินแล้วจั่งพากันเข้าป่าไปหาเห็ด เขาเจ้าเก็บเห็ดปวกเนี่ย
อืม
โอ้
เห็นเขาเจ้าไปอยู่ได้วังสิมาอืม เจ้าไปหาเห็ด
สาวไทยบ้านเขาก็ไป
กินน้ำ
น้อง
อืม
แต่ว่ามื้อนี้ก็
น้องหอยน้องเพชร
หลายเจ้าก็พากันเกี่ยวข้าวเด้เนาะ เพราะว่าตื่นเช้ามาน่ะมันแดด
เป็นไรครับไม่ ลงแล้วไผ่กระเมื่อยถ่าเลยเขามันก่อยล่ะ
กับเมื่อวานนะมันเกี่ยว เอาไปแล้วแล้วมันบ่หลายเลยของนะ
กระเทินเลยเนาะ มาถาตะเขานี่
โสบ่เนาะ เหลือหน่อยเดียวเห็นเนาะแล้ว
แท้กับเขาก็ยังบ่ได้หลายเกี่ยวมือเดียวแล้ว คือของเจแลนี่ก็คันแม่นเกี่ยวกับ ทั้งเกี่ยวทั้งตัดมือเดียวก็แล้วเนาะเครื่องมือก็แล้วนะ
อืมไปก็มา
อืม ของบ่มีก็เครื่องมือแล้ว ของสวรรค์ก็แล้วแล้ว แต่ว่าพากันทาย่านแต่ฝนตก ยายลี่ก็บ่ลงแน่มื้อนี้
อาจารย์เรียกกับเติงแล้ว
เนี่ยรีบไปหาเพราะใครไปหา รับจ้าง ไปเขา
เราจะ ไปครับ
กินเบิดถ้วยหนึ่งยังเหาะอยู่ครับ
เนาะ
ถ้ากระจ่างตัดได้สิ
ปีนี้ส่วนใหญ่เขาเจ้าตัดหลายคือนาหมู่เฮานี่ก็ ปกติก็มีแต่เกี่ยวปีนี้
ตัด
ทั้งตัดทั้งเกี่ยวก็เลยแล้วไว เนาะเครื่องตัดก็สอง
ตอนมาเฮาแล้วก่อน
บางมื้อก็สาม
คนงานหลาย งั้นแล้วก่อนมาซะแหละ
ห้องเรื่องนาละ นั่นคือว่าแล้วก็นาละ
เออคนงานหน่อย มาแล้วก่อนมาซะแหละคือ ปราสาท
คอยเกี่ยวก่อนบาทก่อนเงินเดี๋ยวมันล้างมือ
ยังมาถามหมู่อยู่บ่
อืมแล้วมาหาหมู
อืมลูกหลานเป็นตอน
สุดท้ายแล้วน้ำหลังหมู่
พอจับน้ำค่ะ
เป็นขาวๆเป็นตอนขาว
มันแดดเอามาแบบอย่างคนนั่งลงไปเลย
อ้าว
ๆเอา
รอลุ้นรอบบ่าย
ร่อย
ตั้งแต่ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวแล้วฝนลงมาเสร็จ ดีแต่บ่แห้ง เนี่ยถ้าพูดน่ะมืดมากเลย
ตกมันกับว่าแห้ง
กดกระต่าย
อย่าและ
คือเจ้าอยากเป็นลมบ่
มา หิวแห้ง
ทำมาพูดกับเพชร
ทำไปทำกับเป็ดครับ
ข้าว
หน่อยเพชรน้ำตกแห้ง
เอาเพชรเพชรค่ะบ่เพชร
พอดีกิน พอดีกินทัน
กินข้าวมาทะเล
สรุปแล้วตำบักหุ่งน่ะแซ่บกว่าต้มไก่เด้อนี่
แซ่บ
ตำบักหุ่งเบิดก่อนแล้ว
ต้มไก่ก็แซ่บ ต้มไก่ก็แซ่บ
ตีนไงแต่เอาตีน
มันนัว
กินไหม
สดน้ำร้อน
ต้มไก่เนี่ยขนำเขาต้มแล้วคักเลยนะ
มันบอก
บริษัทโออิชิบ่
มา ไม่ใช่ไม่แซ่บ
จนครบรอบอยู่ยังเต็มกระสอบอยู่
พวกกูเพิ่งจะกินหมดแล้ว
เอามางานเดี๋ยวกินเพื่อที่เบิดใช่ใช่ไหม
กินบ่เบิดก็
ๆเอาเฮ็ดคือยายรุ่นที่ต้มหยังก็ใส่แกงหน่อไม้ก็ใส่จั่งซี้
ใช่
ต้มไก่ตัวหนึ่งบ่เบิดเด้
ดูกินนี่
เรื่องนี้นะ จะกินหูเขาเนี่ยใช่ใช่
หลังจากที่กินข้าวแล้วพี่น้องจ๋า บรรยากาศณตอนนี้ ลม อากาศเย็น แต่ว่าก็ทรงมืดฝนอยู่เด้ สังเกตเบิง เมฆหนาเมฆดำ มีความเสี่ยงต่อการฝนตก หลังจากที่พากันเกี่ยวข้าวแล้ว รอบเช้า รอบเที่ยงกับฝนปล่อยๆลงมาอยู่หน่อยนึง ดีแต่มันลม ฝนตกดีคัก ตกแทบซุมื้อ มื้อนี้ก็รอลุ้นฝนตกอยู่ มันสิตกหรือบ่ตก คันมันเงียบอึ้งตึงบ่มีลมเลยน่ะคือตกแท้เนาะ อันนี้ก็ยังมีลมอยู่ ต้นมะพร้าวบ่มี อันนี้ สิเข้าปีที่สองแล้วนี่ ต้นใหญ่แล้ว สามต้น คือสิบ่เกินสี่ปีดอก เนาะ ก็คือสิออกลูก ออกหมากออกผล ใหญ่ไว อากาศเริ่มลมหนาวอีกแล้วเมื่อคืนนี่ก็อากาศเย็นเด้ ผักบุ้งก็ออกดอกหมดแล้ว ยอดมันบ่ค่อยอ่อนเนี่ยมันเริ่มแก่ นั่นนี่ข้าวมันบ่ทันได้สุกก็เลยบ่ได้เกี่ยวก็สิเอาไว้เกี่ยวให้เป็ดให้ไก่เหลืออยู่ส่วนเดียว ว่าสิพากันตัดต่อฟางออกสิเริ่มปลูกผักแต่ว่าฝนก็ยังตกอยู่คันปลูกตอนนี้ก็คือสิน้ำท่วมให้ในผักบุ้งนี่คือน้ำฝนเด้พี่น้องมันแห้งแล้วแต่ว่าฝนมันตกพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจหลังที่จากเกี่ยวข้าวแล้วก็มานั่งรอลุ้นฝนย่านฝนตกไปแล้วท่านผู้ชมสบายดี